มีโศกมีไส
ตอนนี้
ฟัน
เราอยู่ที่ เอ่อ อยู่กับปู่เหมือนวัดสว่างธรรมบันดาลเนาะค่ะปู่
อ่ะ วัดป่าธรรมบันดาล
วัดป่าธรรมบันดาล
อ่าอืม
อยู่กับปู่เหมือนโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ฟันได้เมื่อคืนนี่ละใช่แล้วเนาะ
อืมบอกว่าให้ขับมาจอดนี่ก็ได้บ่แม่นบ่ปู่
รถเฮาบอก ได้
เพิ่นจะตังบ่ให้ขับมาจอดพี่เพิ่นหายอยู่บ่
บ่
ฮะ
เพิ่นบ่ให้มาแต่นี่แต่ซื่อๆ
มันบ่ระยะมันเป็นหลุม
อืมเราบ่ให้มานี่
ค่ะบ่บ่ให้มาหม้องนี้ย้านมันเป็นหลุมแม่นบ่ปู่
อืมเออ มันเลอะ มันเลอะน้ำมานี่มันเลอะมันเป็นตม
อ๋อ เวลามัน
นะฮะ
ค่ะบ่เป็นหยังดอกปู่เอาไว้พุ่นล่ะ มันจั่งบ่เป็นแฉะๆเอ่อ
อืมอืม
เจ้าอาวาสเพิ่นมักสะอาดสะอ้านเนาะปู่เนาะ
มีแต่ลาวน่ะปัดเฮ็ดผู้
เรามันเนาะ
ผู้บ่ไปเฮ็ดได้ดอก
ค่ะ ปู่บ่ต้อง
เฮ็ดก็สิวินสิล้ม
ค่ะ ปู่ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกอยู่เป็นหมู่เพิ่นก็พอแล้ว
อืม เออเราแบบมาเป็นหมู่นั่นล่ะ
ค่ะ
เราก็บ่ว่าหยัง
ค่ะ
อืม
โอ้ก็เข้าใจอยู่เนาะพี่น้องปู่เพิ่นก็อายุหลายแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ให้เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่
อ่าเราบ่นั่นปานใดเราบ่บ่ แล้วก็บ่ทันถึง 70ดอก
ค่ะ
เราบ่ทันถึง70
เพิ่นก็ดีเด้เนาะหลวงตาเนาะ
ดีอยู่
เพิ่นเว้าดีดี
อืม
เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
แล้วแล้วก็ดีอยู่
เพิ่นให้ไปก็ต้องไปค่ะ
มาด่วนนะปู่
ฝันคักค่อนสิแกล้งเด้
ครับ
เออมันแกล้งตี4ตีนี่ล่ะ
ค่ะ
นั่งภาวนาก็เรานอนหงอยลงเสียบไปรถเขาเอาหัวมาให้
ค่ะ
มาถวายให้เลขอยู่นำหัวมี17กับ88
ค่ะปู่
สองโตเท่านี้บอกครับปู่
มีสองตัวตัว
อืมน้อยๆแคนๆคักๆตัวนี้
อันละในในตำรา
ครับ
อ่า
ตัวเลขในตำราก็คือมีหนึ่งเจ็ดกับแปดแปด
อ่า
ก็แน่นอนแต่คืออันมีอันแขนคักแขนแน่แต่ปู่
อันละมีสองตัวละ
อืม
ฝันเมื่อคืนว่าปูเข้ามาด่วนแท้
ฝันเมื่อคืนนี่
ถึงว่าได้รับสายด่วนนะปูเนาะ
เออ
อืม
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปูนะครับ
โค้งสุดท้าย
ครับพรุ่งนี้รวยบ่ปู
อ่ะรวยรวยรวย
ครับ
ปู่อั่นเอาตัวเลขคือให้ FC นี่สิเอาเป็นโค้งสุดท้ายบ่รึเอาตัวเก่านำอยู่บ่ค่ะ
เอาตัวเก้าอัน มันก็เข้ากันอยู่แม่นบอกแปดหนึ่งแปดมัน
อ่านปู่สรุปให้แหน่ค่ะว่า
ครับ
อั่นมื้อนี้มันมีตัวใดแหน่
เอออันเลขสามตัว เลขสามตัวมันก็ให้แปดหนึ่งแปดอันตัวนี้
ครับ
อ่าให้ให้
อ่ะ
มันตรงกันพอดีเนาะครับเนาะ
ปู่
อ่ะ
ปู่จัดชุดให้เลยค่ะมื้อนี้ว่ามีตัวใดแหน่เนาะ
อ่ะ
มีตัวใดแหน่
อ่ะ
แปดหนึ่งแปดนะชุดหนึ่งนะครับเนาะ
เออชุดก่อนหนึ่งไอหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ครับ
เออที่มาว่าว่าเห็นว่านี่ได้แปดแปดตัวเดียว
ครับ
อืม
จะมีแปดหนึ่งแปด
อ่า
กับยังกับปูอีกชุดหนึ่ง
อันผู้ งวดก่อนมันฝันเห็นหนอน
ครับ
ค่ะ
มันตัว
มันมีหนึ่งเนาะ
เก้าหนึ่งแปด
มี เออมีเลขสามตัวมีตัวปูกระลงล่ะ
แปดหนึ่งแปด
ตัวใดแปดหนึ่งแปดกับ
เก้าหนึ่งแปด
เก้าเก้าหนึ่งเก้าพอบ่ปูแม่นอยู่บ่
แมนแมนอันนี้มัน
อืมเก้าหนึ่งเก้า
นอนนอนนั่นนอนนั่น
ครับ
เพราะว่าปูบอกว่านอนเป็นหนึ่งแหม
เอออันละเก้าหนึ่งเก้า
ครับอ่ะปูจำได้อยู่นะครับ
จำบ่ได้จังไดปูเป็นผู้ฝันเนาะเนาะพี่น้อง
อ่ะ
เออ
เอ้ามันยังล่ะเก้ามาแล้วปู
นะ
นั่นเด้เจ็บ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 นี่แหล้ว
ไอ้บ่
มาแล้วมาแล้ว
เก้าหนึ่งเก้านี่แหละ
น่ะไก่เขามาตัวหนึ่งเก่าหนึ่งแท้ๆว่านี่พี่น้องเอ้ยเราฮอดเก่าผัดไก่ผัดมาบานนี่เขามาหา
ครับ
อืม
ตัวหนึ่ง
อืม
อ้าว
แต่เพิ่นตัดเอาเนาะครับนะหนึ่งแปด
อ่า ว่าอยากได้สามตัวก็เอาสองตัวเอาหนึ่งแปดหนึ่งเก้ากับแปดแปดกับอันนี่ละอัน
ครับ ผู้ใดอยากได้หลายก็เอาสามตัวบ่ปู
หนึ่งเจ็ดนี่ละ อ่า คนโทรมาหลายสายที่บ่ได้รับ
คนโทรมาหาปูหลายบ่ค่ะ
ครับ
สามสายสี่สายที่บ่ได้รับเขาเจ้า
ครับ
อืม ปูยากบ่ค่ะ
เออยังยากค้าอันนั้นน่ะไปบ่ได้โทรศัพท์ถือโทรศัพท์ไปบ่ได้รับสามสี่สายอยู่
ค่ะ อ่ะโค้งสุดท้ายนะคะ ของปู่เหมือนนะคะท่านผู้ชม วันที่เท่าใดล่ะ คือบนลงให้
โอ
FC โอ้เออ
้ ลืมไปหนึ่งสิงหาเนาะ
วันที่หนึ่งสิงหา
มันก็บ่จักความแล้วบานนี้พี่น้อง
ลืมมันที
FC จักสิไปมือใดมามือใดได้บานนี้
อืม
อ่ะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ถูกผิดอย่าว่ากันนะคะ
อ่า
อ่ะถือว่าเป็นเด็กสายด่วนของปูนะครับ ปูว่าโทรไปหาด่วนมาด่วนนะครับ
หันมาอีกจักหน่อยนะ
สำหรับตัวเลขฝันใหม่ของปูนะครับ ปูเพิ่นฝันใหม่
แปดแปด
นิดนึง
ครับ
กับหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม
ฝันว่าเขาว่ามาให้ถวายให้ตัวบอกใหญ่
ครับ
ค่ะ
เลขอยู่ตรงว่ามีหนึ่งเจ็ดกับแปดแปด
ค่ะ หนึ่งเจ็ดแปดแปดตัวเน้นนะปู
ฝันใหม่นะปู
เออมันฝันใหม่
สำหรับความฝันเก่านะครับ
เก้ากับ
มี
แปดหนึ่งแปดตัว
ครับ
ไอเก้าหนึ่งเก้าเลขสามตัว
ครับ
อืมเอาไปเที่ยววันเขาโศก
เธอสุขเธอห
เผื่อไม่
จะมีโศก
มาน
ครับ
มีหมันมาหันไทยสารคามกับโทรมากให้ไปนี่ล่ะ
ตู้นี่บอกครับ
โทรมา ปูให้ตัวนี้บ่ค่ะ
เออ ไอ้ตัวนี้ละไทยสารคามมาอ่า
อ๋อ ก็บ่หลายได้อล่ะปูสรุปมาให้
อัน งัวนี่ละ
แต่ว่ามื้อนั้นยอดผ้าป่าก็อย่าลืมเด้อ
ศูนย์แปดบ่
ศูนย์แปดห้า
ซื้อแล้วกูก็ซื้อแล้ว
ห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้าลงให้แน่
อืม
หืมเดี๋ยวพับ
ศูนย์
ศูนย์
ปลาบอก
เอาก็ยอดเอ็นผ้าป่ามานั่นเด้ทำบุญมื้อนั้นเด้เอาลงไว้แน่ทะเบียนรถเจ๊ตังพร้อมได้นี่
เออเออ เออ เออเออ
หืม
ศูนย์แปดห้าไหม
เออ
ศูนย์แปดห้า
แม่นศูนย์แปดห้าห้าแปดศูนย์นี่นะพี่น้องตัดเอา
อืม
มันก็อยู่ในหลักแปดปูอยู่
เออนี่ละแปดละเก้า
ค่ะ
นี่ละมันกับฝันมันเข้ากับเลขประจำวันอยู่นี่
ค่ะ
อืมปูก็เลยโทรมาให้ย้ำบอกครับ
อันของปูนี่มัน เออ มันมีเลขประจำวันมันมีแปดห้านี่
ค่ะ
นี่แปดห้า
อืมนั่น
อืมครับ
อ่า
แปดหาก็มีพร้อม
อืม
ตามตำรานะครับ
บาดนี้
วันพฤหัสบดี
ค่ะ
ขึ้นต้นมีศูนย์ห้าศูนย์หก
นั่น
หนึ่งสี่หนึ่งหกนี่
ค่ะ
บางคันที่เอาเบิดนั่นหลาย
บ่เอาเบิดดอกปูจกเอาบ่มีทุน
บ่เอาเบิด เนี่ยโจกเอาโจกเอาเท่านี้ละเสียได้ก็ได้อยากซื้อซื้อศูนย์ห้าศูนย์หกน้ำในเด้อเออ
ค่ะ
เออ
อืมครับ
เออ
อย่าลืมบอกครับปูศูนย์หา
เอออย่าลืมศูนย์ห้าศูนย์หก
อันนี้อา
ศูนย์หก
น้ำนี้
เขียนแต่ศูนย์หาในตัวหัน
เอออย่าลืมศูนย์ห้าศูนย์หก
อืมครับ
ค่ะ
วันพฤหัสบดีขึ้นก่อนเลยศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์หก
ค่ะ
นะให้กันไว้นะปูนอกกันพลาด
อัน อ่า
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปูนะครับเป็นสรุปให้นะครับ
เออ ผู้ซื้อไว้เบิดอะเด้อ
ครับ
ปูซื้อไว้เบิดแล้วตัวใดกะ
ผู้ซื้อไว้เนาะ
ตัวเน้นที่สุดคือตัวใดหลายกว่าหมู่ปู
อ่าอันว่านี่ละ
ฮะ
แปดแปดกับอันนี่ละ
อ๋อหนึ่งเจ็ด
โอ้ฟันใหม่บอกครับ
กับมันฝันไม่นี่ละฝันมัน
อืม
ปู
ฝันมือดีซ้ำ
ส่วนมากก็คือสิเอาตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
เน้นหนัก
อ่า
ค่ะอืมไปเบิ่งน้ำเพิ่นตอนเพิ่นเขียนนี่ละพี่น้องอะ
เอาโปรว่าวงกลมให้ตัวนี้นะครับเด้อนะครับ เป็นฝันล่าสุดหนึ่งเจ็ดกับแปดแปดนะครับ
อ๋อ อันนี้บ่ฟันล่าสุดบ่
แต่ว่าหามลืมคือศูนย์หากับศูนย์หกนะครับ
อืม
ห้ามลืมดิ
แปดหนึ่งแปดคือความฝันเก่าปูฝันเห็นหนอนนะครับ กับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปวางให้ FC บุญธรรมเบื้องนำพอเพราะว่า
บนถ้ำก็มี FC อยู่เนาะ
FC บุญธรรมนะเนี่ยหลายหลายมาปู <laughs> ปูมาหรอ
อันพวกแม่ครัว
ฮะ
ครับ
พวกแม่ครัวเอาฉัน
ว่าจังไดปู
เอ้า คนก็ว่าเจ๊ตังมานี่ยินแต่แต่โทรศัพท์
เอา
เอาหมู่เจ้าบ่เห็นหมาทายเบิดมื้อนั่นปู่เอิ้นมาโทรมาเอามาเชิญมาว่าซั่น
ทายหมดมือหมดเว้นเนาะปู
ผู้ข้าบ่รู้จักว่าเจ๊แต่ว่ารู้จักแต่ในโทรศัพท์แต่ว่าบ่รู้จัก
เอา เอาอันที่ย่างไปย่างมา
โอ้ ยเสียใจแน่บ่ได้เบิ่งคักพุ่นว่าโอ้ยเบิ่งอันนี้ล่ะฟังสุดท้าย
โอ้
ครับ ฝันก่อนปูฝันเห็นหนอน ตีเป็นสามตัวเนาะครับเนาะ
อ่า
แปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้านะครับ แต่ว่าปูว่าอย่าลืมนะครับเด้อศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับ
ศูนย์หกศูนย์หก
อ่าให้กันไว้เนาะปูเนาะ
อ่ะ
ตัวเน้นๆก็คือหนึ่งเจ็ดกับแปดแปดนะครับ
เออเมื่อคืนนี่นะฝันเมื่อคืนนี่
อ่ะสำหรับยอดกระถินก็ไม่ยอดกระถิน ยอดผ้าป่านะปูมันเอินยอดยังก็ครับ
อ่ะ เราเราพระป้านละ
ผ้าป่าเนาะ ผ้าป่านะครับ ที่ญาติธรรมนะครับเพิ่นได้เดินทางมารวมทำบุญนะครับ เพื่อสร้างถนนคอนกรีตเข้าวัดนะครับอ่ะเป็นศูนย์แปดห้านะครับ ลงท้ายด้วยศูนย์แปดห้านะครับ
อ่า
เอาไว้เป็นแนวทางไว้เนาะปูเนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
อ่า
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสำหรับท่านไหนที่นะคะ ดูในคลิปนี้นะคะ จะเป็นทางไลฟ์สดหรือว่าทางคลิปนะคะ เจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ แนวทางโชคลาภนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ตัวเลขของปูเหมือนนะคะ ก็ ID ไลน์มาได้นะคะ ตัว S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งเขียน T ผิดนะคะนั่นมัน T ใหญ่ค่ะผิดตลอดเลยขอให้ก่อนพี่น้องอ่อนแอนี่นะเอาให้อีกแล้วจะถือขอให้อีกแล้วจะเขียนผิด FC ว่า เขียนไม่ถูกจ้า ละ
FC มาบอก
แมน
คุณทำผิดเองปู
นะคะะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ สาธุเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคให้หมานจะได้ทำบุญกับปูนะคะสร้างถนนหนทางนะคะ วัดป่าธรรมบันดาลเนาะปูเนาะ
อ่าอ่า
แม่นจะบอกปู
วัดป่าธรรมบันดาล
วัดป่า
อรันวาสี
วัดป่าธรรมบันดาลอรันวาสี
ธรรมบันดาล อรันวาสีอ่า
สาธุ สาธุ สาธุแล้วแล้วพี่น้องค่ะ